สีสันโซเชียลนะครับเดี๋ยวพาไปดูคลิปนี้พูดถึงภาษาพื้นเมืองฝนเป็นคนที่ไหน
ค่ะ อืม ฝนเป็นคนเชียงใหม่เจ้าเออ
อ๋อก็ต้องมีภาษาของตัวเองนะ
ใช่ ก็จะมีอ่ากำเมือง อู้กำเมือง
อ่ะไหนไหนอู้กำเมืองหน่อยสิ
สวัสดีเจ้า น้องฝนนะเจ้า <laughs> ได้เท่านี้
เออ เออชมรายการเออในนั้นลอง
อ๋อ ได้เท่านี้ค่ะพี่ก๊อฟ
อ่ะ <laughs> ฝนพี่อุตส่าห์ปูให้เลยนะ
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยแต่ฝนฟังรู้เรื่อง เพราะว่าฝนอาจจะไม่กล้าพูด เพราะว่าเดี๋ยว accent มันจะแบบว่าปะแลดเมืองเออ
แต่เนี่ยกำลังแบบว่ามีคนชมจะแบบให้ฝนไปทำพิธีกรที่เชียงใหม่นะ
ได้ค่ะ ฝึกได้ เป็น skill ที่สามารถฝึกได้
เอาเปลี่ยนเลยเหรอเมื่อกี้บอกได้นิดเดียวนะ
<laughs> ได้นิดเดียวแต่ฝึกได้อืม
เออภาษาใต้ล่ะเคยพูดไหม
ภาษาใต้
เออ
ฝนมีเพื่อนเป็นคนใต้เยอะ
พอฟังได้
พอฟังได้แต่อาจจะไม่ได้ออกทุกคำ
เอาแล้วงั้นพี่หวังพึ่งฝนแล้วล่ะ
อืม มาค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเปิดคลิปนี้ให้ฝนดูนะ
ค่ะ ค่ะ
พอดูจบแล้วเอ่อฝนแปลให้พี่ฟังหน่อย
โหยากละ <laughs> เดี๋ยวขอดูคลิปก่อนดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
โอ้ไม่ไม่ยาวสั้นๆให้ดูสั้นๆ
เอาเหรอสั้นๆ อ่ะได้
แปลให้ฟังหน่อยนะ
ได้ค่ะ
คุยอะไรกัน
ได้เลย
คุณผู้ชมเหมือนกันนะฮะลองชมหน่อยแล้วแปลให้ผมฟังหน่อยในเม้นเม้นมาเลย
ค่ะ
มาคลิปมาครับ
มันจะนอนเป็นนะ
มาจ้าเลย
แต่มาแต่ว่าพอว่าใจแปดที่มันมันก็หมดเร็วตลอดเลยแม่ฟวนแต่ถ้าร้อยนี่ก็จะได้ทั้งวัน
ไม่ลอยหนึ่งอยู่ได้สองสามวันหนึ่งมันไม่ใจไม่ใจ
อ่า ทั้งวันเลย
อ่าอยู่ใน ใช่แต่ไม่หรอก
ก็กูเล่นทั้งวันนี่กูเล่นติ๊กต็อกเล่นทั้งวันเลยแต่ถ้าไม่กลับเลย
มันไม่เร็วมากเลยนะ
มันแหละกันไม่แต่ว่ามันเล่นได้ทั้งวันเลยนะ
เออคุณผู้ชมผมต้องขออภัยด้วยทีมงานน่าจะเพลย์ภาพผิด ทีมงานไม่ไม่เอาแบบกรอให้มันเร็วสิเปิดแบบธรรมดา
เป็นคลิปเขาเร่ง speed มาพี่ก๊อฟเหรอ
เอา speed ธรรมดาทีมงานขออีกทีคุณผู้ชม
นี่ speed ปกติเหรอะคะ
ขออีกทีฮะ ไหนไหนไหนเอาแบบธรรมดานะทีมงานไหนไหนไหนเพลงอีกทีสิ
อ๋อเขาเขียนไว้เลยว่าคลิปนี้ไม่ได้เร่ง speed
แต่มาแต่ว่าพอว่าใจแปดที่มันมันก็หมดเร็วตลอดเลยแม่ฟวนแต่ถ้าร้อยนี่ก็จะได้ทั้งวัน
ไม่ลอยหนึ่งอยู่ได้สองสามวันหนึ่งมันไม่ใจไม่ใจ
อ่า ทั้งวันเลย
อ่าอยู่ใน ใช่แต่ไม่หรอก
ก็กูเล่นทั้งวันนี่กูเล่นติ๊กต็อกเล่นทั้งวันเลยแต่ถ้าไม่กลับเลย
มันไม่เร็วมากเลยนะ
มันแหละกันไม่แต่ว่ามันเล่นได้ทั้งวันเลยนะ
เจอไหมคุณผู้ชม เจอไหมเขาคุยเรื่องอะไรกัน ผม ผมจับไม่ทันจริงๆ
จับได้คำว่าเล่นทั้งวันเลย
เล่นทั้งวันเลยน่าจะคุยเรื่องเกมเรื่องเกม
ใช่ไหมคะ มี เล่นทั้งวันเลย
เรื่องเกม
มีมีตัวช่วยฝนมีรุ่นน้องเป็นคนสาวตรังอยู่ในสตูในสตูดิโอด้วยค่ะ
แล้ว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  ไหนไหน ว่าไงเขาว่าไงเขาคุยอะไรกัน เล่นมือถือทั้งวัน
เล่นมือถือทั้งวันเลย
คุยเรื่องแบตเตอรี่ อ๋อแบตมันจะหมดอะไรประมาณแบบนี้ละมั้ง
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหคุยเร็วจริงๆสมัยก่อนไง
ค่ะ
เขาจะมีการแบบแซวกันเล่นๆนะเขาบอกว่าคนทางภาคใต้เนี่ยสามารถที่จะคุยกันคนละคำแล้วรู้เรื่องเลย
ค่ะ อืม
แล้วคุยในขณะที่รถไฟสวนกันด้วย
แล้วรู้เรื่อง
อ่า
ไปไหน
เออใหญ่
ไปหาดใหญ่
จบ
อืม
เขาแซวกันสมัยก่อน
<chuckles>
เออเนี่ยฮะเร็วมากคนดูไปหนึ่งจุดเก้า
ใช่
ล้านวิว
อ
แล้วก็เม้นต์มาเลืยครับบอกเออเกิดภาคใต้เหมือนกันแต่ฟังไม่ทันอันนี้คนคอมเมนต์มานะ
ม ค่ะ
นะแล้วก็มีคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าสองคนนี้เขาร้องเพลง
น้องเป็นแรปเปอร์หรือเปล่า
เป็นแรปเปอร์ เออหรือเปล่าคนนี้แซวแบบ
<chuckles> แซวแซวเป็นแนวแซวแซว
สนุกสุดคนนี้บอกว่า เหมือนเวลาเราไปสอบภาษาอังกฤษอะ
อืม
ไม่เข้าใจหรอกใช้จับประเด็นเอา
เหมือนที่ฝนจับประเด็นได้ว่าเล่นทั้งวัน
เออ
อ่า ก็พอเข้าเขาอยู่
เออ ฮะ
อันนี้ฝนว่ามันเป็นเสน่ห์นะ เสน่ห์ของภาษาถิ่นของแต่ละพื้นที่ที่เขา
ใช่ ใช่ถูกต้อง
มีความน่ารักนะคะอืม
จริง นะฮะน่ารักมากน่ารักมาก
ใช่ค่ะ ไปกันที่ข่าวนี้นะคะ
อ่ะ
บอกเลยว่าเป็นความน่ารักน่าเอ็นดูของหนูน้อยคนนี้ คุณแม่เขาบอกหอมหอมหอม
ครับ
ลูกก็มาหอมแก้มเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ อ่ะแล้วเจหอมอะไรอ่ะ
ไปดูคลิปกันค่ะ
ไม่ได้กินดมเฉยๆหอมหอมหอม
เวลาหอมป่ะ หมายถึงที่บทอะหอมหรือเปล่า
น่ารักอ่ะ
ชอบจังหวะน้องอะตอนที่น้องเหมือนแบบเอาเอาเอาที่ตำตำลงไปอะ
จังหวะดีมาก เหมือนเขากำลังฝนงาหรืออะไรสักอย่างคั่วงา
แล้วก็คิดนะพอจะตำปุ๊บเอ๊ะแม่บอกให้หอมเอางั้นหอมก่อน
หอม หอมแล้วกันอืม
โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ย
แล้วคุณพ่อก็แซวคนละหอมแล้วลูก <chuckles> น่ารักมากๆเลยอะค่ะ
ครับหุ่นน่ารัก
ความ innocent ของน้องคนนี้นะคะ คือคนดูไปตั้งล้านกว่าวิวนะคะแล้วก็มีแบบว่าคอมเมนต์แซวๆด้วยป๊าป๊าต้องเรียนรู้แล้วบ้างล่ะอ่า
ฮะ โอ้โห โอ้
อ่ะคุณพ่อมีอาการหึงหวงเล็กน้อยนะคะ บอกคนละหอมแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
น่ารัก อืม
เออหลังจากนี้เอะแม่ก็หอมหอมหอมหมายถึงบอกพ่อนะ
หอมหอม บอก
หอมหอมหอม
<chuckles> อืม <chuckles>
เออนะได้อีกสักอันหนึ่งไหม
ค่ะ
อ่ะโอเคโอเคครับไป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 
พี อาร์นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชม Thailand Top Vote ค่ะ เขาขยายเวลาการเสนอชื่อนะคะ ขยายเป็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ก็คือว่าตอนนี้ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
ยังสามารถเสนอชื่อนะคะ เข้ามาได้เลยทั้ง แปด สาขานะคะ เป็นรางวัลที่เปิดกว้างให้คนไทยทั้งประเทศร่วมเสนอชื่อบุคคลสถานที่หน่วยงาน หรือองค์กรที่ชื่นชอบ แปด สาขามีดังต่อไปนี้ค่ะ สุดยอดคนบันเทิงแห่งปี สุดยอดศิลปิน T-Pop แห่งปี สุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี สุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี สุดยอดนักกีฬาแห่งปี สุดยอดแบรนด์สินค้าไทยแห่งปี สุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งปี และสุดยอดหน่วยงานภาครัฐแห่งปีค่ะ
ร่วมเสนอนะครับชื่อได้ทั้งสองช่องทางครับทางแอปพลิเคชัน Prompost นะครับครั้งละหกบาทแล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะฮะครั้งละหกบาทนะครับรักใครชอบใครเชียร์ใครรีบไปเสนอชื่อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยแลนด์ ท็อป โหวต ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต ครับ
ค่ะ รีบเสนอชื่อกันเข้ามานะคะ ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ ZAAB Today แล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาขยี้เขย่าข่าวในกระแสได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ